สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยก็ EP นี้เราก็ได้เดินทางกันมาถึง EP ที่ 15 กันแล้ว ก็ภารกิจใน EP นี้ของเรานั้นก็คือการทำฟาร์มกระบองเพชรนั่นเอง เนื่องจากว่าในโอ้ยน้องเพียวใจเย็นสิ <laughs> ก็เนื่องจากใน EP ที่แล้วเราได้ทำฟาร์มไก่ย่างไปนั่นเองแล้วก็ได้ไปขุดทรายขุดกระบองเพชรเพื่อเตรียมไว้ทำกันใน EP นี้เนาะก็มาดูกันว่าวันนี้สร้างมาเป็นแบบไหนเนาะก็น้องเพียวค่อนข้างจะแบบเกรี้ยวกราดเนาะก็คือแบบน้องอยากจะออกมาเดินเล่นโอ้ยเดี๋ยวก็ได้ออกเนาะ <laughs> โอเคถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปเริ่มกันเลยก็ในส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นฟาร์มไก่ย่างที่เราทำกันไว้ EP ที่แล้วก็ตอนนั้นบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเริ่ม lag มากพอสมควรและส่วนตรงนี้ทุกคนเราก็ได้เตรียมพื้นที่ไว้ว่าเรานั้นจะมาทำฟาร์มกระบองเพชรตรงนี้นั่นเองก็มาดูกันว่าวันนี้เรานั้นสร้างออกมาเป็นแบบไหนเนาะก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบไปขยายสร้างตรงอื่นมาแหละเพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่ม lag มากทุกคนและฟาร์มไก่ย่างคือมันค่อนข้างได้น้อยมากเลยเพราะบางทีแบบเหมือนเนื้อมันกระเด็นเข้าลาวาเนาะก็รู้สึกแบบ fail นิดหนึ่งอะรู้สึกแบบไม่คุ้มเลยฉันว่าอนาคตฉันได้รื้อทิ้งแน่เลยไม่ก็แบบอาจจะแบบลดให้น้อยลงเนาะเอาไว้ประดับประดาว่าเรานั้นเคยทำกันไปแล้วนะเพราะว่าแบบเราอยากจะเพิ่มไข่เข้าไปอีกนะแต่มัน lag มากเลยคือแบบ lag มากโอเคก็ก่อนจะไปเริ่มสร้างเนี่ยเราขอมายิงน้องเพียวเล่นก่อนนะเดี๋ยวว่าอนาคตเราต้องย้ายไปแหละเพราะตอนแรกคือไม่อยากเลี้ยงแต่มันสามารถไล่โจรได้ก็เลยเลี้ยงไว้ โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตรงนี้ก่อนนะก็ตรงนี้เดี๋ยวเรานั้นจะทำการเอา NPC หรือว่าชาวบ้านอะมาอาศัยอยู่แถวนี้ใน EP หน้ากันนั่นเองเนาะก็ EP หน้าเราจะได้มีคนมาอาศัยอยู่ที่อาณานิคมเราแล้วว่าตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนแต่ก่อนอื่นเราต้องนั้นเคลียร์พื้นที่ก่อนนั่นเองเนาะก็บอกเลยว่ามีภารกิจยังให้ทำอีกเยอะแยะมากมายนะก่อนจะจบซีรีส์นี้เนาะก็มาดูกันว่าเนาะว่าซีรีส์นี้เราจะทำกันถึง EP ไหนเนาะก็จะทำไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆจนกว่าแบบมันจะไม่มีอะไรสร้างกับอีกอันหนึ่งก็คือแบบทนกว่าจนกว่าเครื่องเรานั้นจะไม่ไหวก็บอกเลยว่าอยากซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วว่าก็ต้องเก็บตังค์กันอยู่ช่วงนี้บอกเลยว่ามีแต่รายจ่ายเนาะอะระหว่างนี้ทุกคนเราก็มาทำการเคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรก่อนเนาะแต่เมื่อเราเคลียร์เสร็จแล้วจุดแรกที่เราจะสร้างเลยนะคือจุดเก็บของนั่นเองแต่จริงๆแล้วนั้นเราจำเป็นจะต้องขุดลงมาอีกบล็อกหนึ่งนะเพราะเพื่อให้น้ำไหลลง hopper ของเรานั่นเองเมื่อเราวาง hopper เสร็จแล้วเราก็ขุดเคลียร์พื้นที่กันต่อเลยจ้าก็การสร้างในภูเขาหรือว่าสร้างในอะไรแบบนี้มันจำเป็นจะต้องแบบกะระยะนิดหนึ่งนะว่าแบบสร้างอะไรมันก็จะทำให้เรานั้นผิดพลาดไปเพราะว่าแบบบางทีตรงนี้เท่าไหร่ดีตรงนี้อะไรตรงนี้แบบขุดเกินไปเราก็ต้องมาต่อเติมอะไรแบบนี้มันจะแตกต่างกับการที่เราสร้างข้างนอกระหว่างนี้เราก็ขุดเตียเคลียร์พื้นที่กันไปยาวๆจ้าโอเคตอนนี้เรานั้นได้มาเอากระบองเพชรที่เราเตรียมไว้จาก EP ที่แล้วนะเพื่อที่จะเอาไปสร้างวางประกอบที่เรานั้นจะทำกันนะก็หยิบมาให้หมดเลยแล้วก็เอาทรายไปด้วยแล้วกันก็น่าจะพอนะใช้และระหว่างนี้เราก็ทำน้ำ infinity ไปด้วยเพราะว่ารอบนี้คือมันต้องค่อนข้างใช้น้ำเยอะพอสมควรเมื่อเราเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการวางบล็อกอะไรก็ได้ที่มันสามารถลอยตัวได้เพื่อที่เรานั้นจะได้วางทรายไว้ข้างบน เมื่อเราเรียงหรือว่าวางบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะทำการต่อโต๊ะขึ้นมาเพื่อที่จะวางทรายแต่ละจุดและจุดแบบนี้นี่เองก็การวางควรจะเป็นจะต้องวางห่างกันนะวางแบบบล็อกเว้นบล็อกนะเพราะว่าแบบกระบองเพชรมันไม่ชอบอยู่ใกล้อะไรเนาะ feel แบบลูกคุณหนูนิดหนึ่งพอเวลาอยู่ใกล้อะไรก็จะแบบโป๊ะกระเด็นออกมาทันทีนี่เมื่อเราวางเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะก็ค่อนข้างจะแบบรายตานิดนึงและในส่วนต่อมาเลยทุกคนเราก็จะวางแบบรั้วหรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบให้มันอยู่ใกล้บล็อกเพื่อให้แบบกระบองเพชรมันสามารถกระเด็นลงไปข้างล่างได้ ทุกคนในระหว่างเราทำงานก็คือแบบมีน้องเพียวคิดถึงเราอ่ะก็คือแบบน้องเพียวแบบ <laughs> น้อยมากคือกำลังตั้งใจวางอีรั้วมาอีรั้วนี่อยู่เลยคือน้องเพียวเดินเข้ามาหางงมากคือน้องเพียวจะคิดถึงอะไรขนาดนี้ก่อนฮะโอ้โหเข้าใจนะก็ตอนนี้คือเราก็ได้น้องเพียวมาเป็นกำลังใจโอ้ย <laughs> ใจเย็นค่ะตอนนี้เราก็ได้น้องเพียวมาเป็นกำลังใจเนาะกำลังใจแบบเจ็บนิดหนึ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเอาลากน้องเพียวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเพื่อแบบให้ง่ายต่อการทำงานเนาะก็เดี๋ยวเราว่าเราต้องย้ายที่อยู่น้องเพียวแล้วแหละเนาะเศร้าและในส่วนต่อมาเดี๋ยวเราจะทำฟักทองเรืองแสงนั่นเองก็คือเอาฟักทองมาใช้มั้งเพราะว่าแบบตอนนี้คือฟักทองกับแตงโมนะคือล้นตลาดมากทุกคนเราจำเป็นจะต้องแบบรีบเอาชาวบ้านมาแลกเป็นเงินแล้วนั่นน่ะดูสิทุกคนคือแบบแตงโมเต็มไปหมดเลยอะแรงมากสร้างแค่นี้คือล้นหลามอะไรก่อนไม่รู้เนาะอะระหว่างนี้เราก็เอาฟักทองเรืองแสงมาวางไว้ระหว่างคือเจอถ้ำจะน้อยมากแต่เป็นถ้ำที่เราเคยไปแล้วนั่นเองอ่ะระหว่างนี้ทุกคนเมื่อเราวางอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการโรงกระบองเพชรเลยจ้าง่ายๆอยู่ชิว เมื่อเราวางอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวางน้ำกันต่อนะเป็นอย่างสุดท้ายก็อย่าลืมวางป้ายตรงนี้นะทุกคนเพื่อแบบกันไม่ให้น้ำมันไหลลงมาเกินนั่นเองก็ตามความง่ายของทุกคนเลยนะเพราะบางคนก็แบบอาจจะสร้างใหญ่หรือว่าอะไรก็ได้แต่เรานั้นสร้างไว้แค่นี้แหละเพราะว่าแบบเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเดี๋ยวมันจะเป็น feel แบบตามแบบอะไรแตงโมกับฟักทองนะเพราะแบบล้นตลาดเกินอ่ะระหว่างนี้ก็วางไปเลยก็ทุกคนคงงงจะว่าเราสร้างไปเพื่ออะไรก็แบบสร้างเก็บไว้เป็นแบบสวยๆงามๆในอาณานิคมของเราเนอะว่าแบบเรามีฟาร์มนี้อยู่นะแบบไหนๆเราก็ทำถ้าเราสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อย่าลืมที่จะตกแต่งข้างหน้าให้สวยงามเนาะก็ข้างในวุ่นวายข้างนอกก็ต้องแบบสวยงามนิดนึงนี้เลยทุกคนในที่สุดฟาร์มกระบองเพชรของเรานั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็ mission complete จ้าเย้ๆ <laughs> เสียงไม่ไหวแล้วตอนนี้คือเริ่มเสียงเริ่มหายแล้วทุกคนอ่ะระหว่างนี้นะเดี๋ยวเรานั้นจะมาดูสิว่าได้ผลวิ ได้แล้วไวมากทุกคนดีนะสร้าง3กล่องไม่งั้นคือแบบเต็มเร็วแน่ เดี๋ยวเรานั้นจะต้องแบบขยายไปแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการทำฟาร์มกระบองเพชรใน EP นี้นะก็ EP นี้อาจจะไปไวนิดหนึ่งทุกคนเพราะเวลาสร้างคือมันนานมากแต่เวลาตัดออกมามันเหลือนิดเดียวถ้าชอบเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราอยู่เสมอด้วยนะก็ EP นี้ของเรานั้นก็ไปแล้วทุกคนนะก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน